สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 211 ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 อรุณสวัสดิ์ทุกท่าน พวกเราพบกันในความว่างอีก ขอกราบสวัสดีองค์เดิมในความว่างของทุกท่าน ข้าพเจ้าขอขมาความผิดบาปกับทุกท่าน ด้วยอดีตชาติที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีอวิชชา ความโลภ โกรธ หลง คิดเพ้อฝัน แบ่งแยก ยึดติด มีอัตตาทิฏฐิ อัตตายึดติด อัตตาโอ้อวด ข้าพเจ้าขอรับผิดทั้งหมด ชีวิตคนเรามีความทุกข์ยากลำบาก ความทรมาน มีการเกิดตายตอบสนอง ความทุกข์ยากลำบากนานาประการ ล้วนต้องการแสวงหาชื่อเสียง มีหน้าตา แสวงหาเงินทอง ตำแหน่งและความรัก ต้องยุ่งวุ่นวายมากมายนับไม่ถ้วน ยุ่งวุ่นวายทุกชาติเรื่อยมา ยุ่งกับสามสิ่งนี้ต้องดิ้นรนต่อสู้ เหล่านี้ล้วนมาจากความอยากมี พวกเราไม่ใช่มีอย่างธรรมชาติ ไม่ใช่มีอย่างแยบยล พวกเรายึดติดความมี อะไรเรียกว่ายึดติดความมี ก็คือของกู ถ้ามีของกู ก็มีผลกรรมสนอง ที่ว่าของกู ก็ไม่เคยมีใครเอาอะไรได้ อนันตชาติมา สามโลกทศทิศ บุคคล เรื่องราว วัตถุ เธอเคยใช้ เคยเห็น ไม่เคยเอาได้ อนันตชาติไม่มีช่องว่าง ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ไม่มีริเริ่ม ไม่มีจุดจบ พวกเราไม่เคยได้ ไม่เคยเสีย ทั้งหมดพวกเราดำเนินการอยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถีที่จำเข้ามาอยู่ในอัตตารับรู้ จำชื่อและรูปลักษณ์ทั้งปวงเข้ามา เพราะพวกเรามีอัตตาเป็นราชาแห่งใจ เป็นราชาจดจำ มีการจำโดยเฉพาะ แล้วอัตตาจำสิ่งเหล่านั้นไว้ในอัตตารับรู้ ซึ่งสภาวะนั้น อดีตไม่มี ขณะนี้มี อนาคตก็ไม่มี ตอนนี้มีเป็นแค่ปัจจัยเกิด อนาคตก็ไม่มีเช่นกัน เป็นปัจจัยดับ ดังนั้นพวกเราต้องรู้ ฟ้าดินจักรวาล เวไนยทั้งหลาย กรรมตอบสนองต่างๆ อวิชชาต่างๆ ความทุกข์ต่างๆ เกิดเกิดดับดับทุกชนิด ทั้งหมดอยู่ในอัตตารับรู้ เกิดผลกระทบกัน เพราะพวกเราไปเอาอัตตารับรู้มาเป็นของจริง ดังนั้นพวกเราไปจับสภาวะของอัตตารับรู้ ก่อเกิดความทุกข์ ความกัดกลุ่ม ตอบสนองมากมาย ก่อเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนองมากมาย ก่อเกิดภัยพิบัติในความว่างมากมาย พวกเรามีรูปลักษณ์ภายนอกทั้งหลาย จำรูปลักษณ์ภายนอก มันเป็นกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ รูปลักษณ์ภายนอก มันมีไม่มีไปเองตามธรรมชาติ พวกเราเห็นรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี ลักษณะเรื่องราว ลักษณะวัตถุ ทั้งหมดทั้งปวงล้วนมีไม่มี แต่ว่าพวกเราบอกว่าของกู เป็นเช่นนี้ ยุ่งไหม เหนื่อยไหม ยุ่งยากมาก มันมาขวางกั้นพวกเราไว้ มันมาพันธนาการพวกเราไว้ มีผลกรรมสนองต่อพวกเรา ควบคุมพวกเรา เอาพวกเราไปไว้ในกรงขัง พวกเรากระโดดออกไปไม่ได้ พวกเราคิดว่ามันมีอยู่ พวกเราจะมีความสุขกระโดดโลดเต้น เหมือนดั่งสุนัขเวลามันดีใจมีความสุข มันจะกระดิกหางแกว่งไปแกว่งมา เช่นกัน คนเราเวลาเบิกบานใจหรือไม่เบิกบานใจ เพราะใจนั้นยึดติดรูปลักษณ์ปรากฏออกมา ยึดติดรูป ยึดติดลักษณะ ยึดติดวัตถุ ยึดติดชื่อเสียง มันคือมีไม่มี มันไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน ไม่ใช่มีอยู่ตลอดกาล มันไม่ใช่สิ่งที่แท้จริง ในฟ้าดินจักรวาล มนุษย์ทั้งหลาย มีกรรมตอบสนองมากมาย ในใจมีปัญหามากมาย มีการแย่งชิง มีการพันธนาการ มีบุญคุณความแค้น รักพยาบาทมากมาย มาจากไหน มาจากความมี เห็นความมีก็มีผลกรรมสนอง เห็นหนึ่งความมีก็จะเกิดความมีไร้ขอบเขต เพราะความมีนั้นจะเกี่ยวเอาไว้ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง พวกเราไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี มันให้เธอใช้เท่านั้นเอง เธอมีสิทธิ์ใช้มัน ไม่มีสิทธิ์ครอบครองมัน พวกเราเอามันมาใช้เท่านั้น แล้วจะใช้อย่างไร ต้องใช้อย่างแยบยล ใช้อย่างมีไม่มี ไม่ใช่ไม่มี มีไม่มีคือความมียิ่งใหญ่ คือความมีอย่างแยบยล ความมีแบบส่วนรวม คือความมีที่ไม่ทุกข์ไม่กังวลไม่เสียใจ ไม่มีผลกรรมสนอง ไม่เห็นแก่ตัว คือความมีที่ไม่แอบจำซ่อนเร้น จะไม่ไปยึดเป็นของฉัน ของเธอ ของเขา ถ้ามีก็เป็นชีวิตปุถุชน มีการแบ่งแยก คนนี้คนนั้น แยกปฏิบัติ เกิดจิตใจมนุษย์ จิตญาณเดิมของพวกเรานั้นเป็นจิตที่สว่าง เป็นมีไม่มีแน่นอน ทำไมพวกเราไม่เบิกบานใจ ง่ายมาก เพราะพวกเรามี ไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุด ทำไมพวกเราเกิดไม่สิ้นสุด ตายไม่สิ้นสุด ทำไมพวกเราทุกข์ไม่หยุด ทำไมพวกเราถูกเผาไม่หยุด ทำไมพวกเราถูกฝังไม่หยุด ทำไมพวกเรามีโลงศพไม่หยุด ทำไมพวกเราต้องเข้าห้องคลอดไม่หยุด ทำไมพวกเราต้องอยู่ในท้องของสัตว์ไม่หยุด เพราะความมี ในความมียังมีแบ่ง เช่น ความมีที่เป็นกุศล ความมีที่เป็นกุศลและอกุศล ความมีที่เป็นอวิชชา แค่นี้ก็มากมายจนประมาณมิได้แล้ว เพราะความมี พวกเราจึงไม่สามารถเข้าถึงธาตุเดิมของมัน แก่นแท้ของมันคือมีไม่มี ดังนั้นมันจึงให้พวกเราใช้ ไม่ใช่ให้พวกเรามี มันเป็นสภาวะที่ให้เราใช้เท่านั้น เธอไม่สามารถเอาได้หนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งธรรมวิถี อยากเห็นหนึ่งรูปลักษณ์นี้ หนึ่งธรรมวิถีนี้ อยู่ตรงไหน รูปลักษณ์นี้คือมีไม่มี ธรรมวิถีนี้คือมีไม่มี ถ้าหากมี เธอก็สมควรตาย มาเข้าแถวเรียงกันรอเธอเข้าโลงศพ เหมือนดั่งรอเข้าห้องคลอด ถึงหมายเลขที่เท่าไร เธอรอถูกคลอดออกมา เพราะอะไร เพราะมันต้องปรากฏผลกรรมสนอง ปรากฏการเกิดตายตอบสนอง ปรากฏการเวียนว่ายตอบสนอง ปรากฏความทุกข์ความทรมานนานาประการ ยากที่จะบรรยาย รับการใส่ร้ายป้ายสี ต้องรับความกล้ำกลืนไม่เป็นธรรม เพื่อรักษาหน้าทุกฝ่าย ต้องอดทนอดกลั้น รับความอัปยศอดสู รับความทุกข์ แค่พูดถึงชื่อ เธอก็ทุกข์แล้ว ชื่อนั้นเป็นวิถีที่เกิดจากใจ ให้ใจใช้ ยึดเอาไม่ได้ ชื่อเกิดจากใจ ข้างในความว่างมีรูปลักษณ์วัตถุที่จำเข้ามา ใจก็เกิดวิถีขึ้นมา สิ่งนั้นให้เธอใช้แบบปลอมๆ ไม่ใช่ของจริง แต่ว่าอนันตชาติมาเวไนยทั้งหลายก็เพราะชื่อนี้ทำให้ต้องรับเรื่องที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งมากมาย ต้องรับเคราะห์ภัย ภัยพิบัติมากมาย เธอฟังชื่อของเธอ ฉันฟังชื่อของฉัน เธอจำชื่อของเธอ ฉันจำชื่อของฉัน พวกเราก็มาสู้กัน เอาชื่อนี้มาเป็นจริง มาต่อสู้กัน ฉันจำเข้าไปแล้ว ลูกผู้ชายแก้แค้นอีก3 ปีก็ไม่สาย อยู่ข้างในความว่าง เพราะว่ารูปลักษณ์ที่อยู่ภายนอก มันมีไม่มีตามกฎธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรอเธอไปบำเพ็ญ ที่เธอต้องบำเพ็ญคือข้างในความว่างของเธอมี เอาไม่ออก อยู่ข้างในไม่สามารถมีไม่มี ภายนอกรูปลักษณ์ฟ้า ดิน คน และธรรมวิถี อันไหนบ้างไม่ใช่มีไม่มี แจ้งดู แจ้งดู มันล้วนคือมีไม่มี อนันตชาติมา พวกเราจำเสียงและรูปลักษณ์อยู่ข้างในญาณว่างเกิดการใช้ การเคลื่อนไหว สงบนิ่ง ชอบหรือไม่ชอบ ยึดติดทั้งปวง นามรูปทั้งปวง เหตุปัจจัยทั้งปวง สิ่งไหนบ้างที่ไม่ใช่ปรากฏออกมาจากเสียงและรูปลักษณ์ เธอลองทำความรู้แจ้งดู ฉันรักเธอมาก ฉันชอบเธอมาก ฉันเกลียดเธอมาก ฉันเข้าใจเธอผิด ฉันหึงหวง ฉันอิจฉาเธอ ทั้งหมดล้วนมาจากเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์แสดงออกมาจากอัตตารับรู้ข้างในความว่าง มันคือวัตถุ มันไม่มีจิตญาณ ชีวิตคนเหล่านี้น่าเศร้าอยู่ที่ไหน อยู่ที่คนที่มีจิตญาณถูกสิ่งที่ไม่มีจิตญาณพาหมุนวกวน สิ่งที่มีความนึกคิดถูกสิ่งที่ไม่มีความนึกคิดพาไปเวียนว่าย ไปรับกรรมสนอง น่าสงสาร มีไม่มียิ่งใหญ่มาก พวกเราไม่รู้ พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกของพวกเรามีความเมตตากรุณายิ่งใหญ่ เป็นบรมครูของโลก อะไรเรียกว่ารับวิถีธรรม ก็คือมีไม่มี ในโลกนี้ไม่มีความมีอยู่สักอย่าง พวกเราต้องจัดการกับความสัมพันธ์ทั้งปวง จัดการกับบุญคุณความแค้นทั้งปวง จัดการกับปมเงื่อนมากมายที่ผูกกันอยู่ในจิตใจ จัดการที่ตรงไหน จัดการข้างในความว่างมีไม่มี ถ้าข้างในความว่างเป็นมี อีกหมื่นพันปีเธอก็ไม่สามารถจัดการได้ เพราะข้างในผูกเงื่อนตายเงื่อนเป็นไปเรียบร้อยแล้ว ผูกจนปมนั้นเงื่อนนั้นขยับเขยื้อนไม่ได้ เธอจะพลิกมันได้อย่างไร ดังนั้นจึงเรียกพวกเรามารับวิถีธรรม มาค้นหาจิตญาณตนของพวกเรา มารับรู้มีไม่มี เพราะในโลกนี้มีเพียงมีไม่มีเท่านั้นที่จัดการได้ ในโลกนี้ไม่มีสักคนสามารถแกะเงื่อนที่อยู่ในใจออกได้ จะแกะเงื่อนออกได้นั้นต้องอาศัยมีไม่มีเท่านั้น ไม่ว่าจะใช้ทำวิถีใดๆ ศาสนาอะไร พระสูตรคัมภีร์อะไร ก็ไม่สามารถทำได้ ความสามารถนี้อยู่ที่หลักสัจธรรมสากล มีไม่มี มาทำให้มันสมดุล เงื่อนนี้ ปมนี้ต้องค่อยๆแกะออก ไม่ใช่ทำได้ทันที ไม่ง่ายอย่างนี้ จะแกะเงื่อนออก จะขจัดปมออกได้ ต้องมีไม่มี มีไม่มี มีไม่มีตลอดเวลา เบื้องหลังของมันก็ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างไปเรื่อยๆ ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง ดังนั้นมีไม่มีว่างไม่ว่าง คือภาวะเดิมทีของพวกเรา เป็นลักษณะที่แท้จริง โฉมหน้าแท้จริงของพวกเรา ที่แท้จริงของแจ้งจิตเห็นญาณ ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงบอกว่า ความมีไม่สามารถบรรลุธรรม ความมีคือทำความดี ความมีแค่จิตใจดีงาม เท่านั้นเอง ไม่เกี่ยวกับการเกิดตาย ต้องมีไม่มีเท่านั้น ไม่ว่าพวกเราจะทำอะไร จะหยิบของสักอย่าง ก็ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงจะทำได้ มีทำไม่ได้ ว่างก็ทำไม่ได้ มีก็มีตาย ว่างก็ว่างตาย แล้วคนเราอยู่แต่ในความมี อยู่แต่ในความว่าง จะจัดการเรื่องการเกิดตายได้อย่างไร จะเข้าถึงว่างแท้แยบยลมี แจ้งจิตเห็นญาณได้อย่างไร ต้องมีไม่มี พระวิสุทธิอาจารย์บอกกับพวกเรา ต้องมีไม่มีเท่านั้น จึงสามารถแกะปมเอาเงื่อนในจิตใจออกไปได้ จุดมุ่งหมายของการบำเพ็ญธรรมของพวกเรา คือขจัดการเกิดตายไม่อยู่ในอินหยางธาตุห้า ออกจากสามโลก พวกเราต้องกลับคืนสู่ฟ้าแห่งความว่างแท้ กลับคืนสู่ฟ้าแยบยลแห่งญาณตน ไม่ใช่อยู่ในจิตใจที่เป็นความมี ญาณตนต้องมีไม่มี เธอต้องแจ้งเห็นญาณจึงบรรลุพุทธะได้ เธอจะแจ้งเห็นญาณได้ เธอต้องให้จิตใจสว่าง จิตใจจะสว่างอยู่ที่มีไม่มี เพราะฉะนั้นจะแจ้งเห็นญาณบรรลุพุทธะ จิตใจต้องสว่างก่อน จิตใจไม่สว่าง เพราะในใจยังยึดมี ในใจยังมีของกู ยังมีของกูก็ต้องไปเวียนว่าย ไปเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์ ก็ดูว่าความมีของเธอเป็นประเภทไหน เช่น ความมีกุศล ความมีอกุศล ความมีกุศลและอกุศล ความมีอวิชชา ความมีที่ไร้จุดเริ่มต้น มีมากมาย ความมีเอาไม่ออก มันจึงยุ่งยากเช่นนี้ เพราะคนเรายึดติดรูปลักษณ์ เห็นความมีก็เป็นของกู โปรดจำไว้ มีของกูต้องทุกข์ต้องกังวล มีของกูต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่หยุด ในใจของพวกเรามีปมมากมายไร้ขอบเขต ปมเหล่านี้อยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง การมอง การฟัง การคิด การพูด และการกระทำของพวกเรา ปัจจัยของพวกเรา กรรมตอบสนองของพวกเรา การเวียนเกิดเวียนตายของพวกเรา ล้วนสำแดงปรากฏออกมาจากจุดนี้ พวกเราบำเพ็ญหรือไม่บำเพ็ญ ดูทีเดียวก็รู้แล้ว ในใจมีปมติดอยู่มากมาย แค่เสียงหนึ่งก็พูดไม่ได้ รูปลักษณ์หนึ่งก็ว่าไม่ได้ ดูสิ อัตตาตัวใหญ่มาก อัตตายึดติด อัตตาทิฐิ อัตตาโอหัง ใหญ่ขนาดไหน ในใจมัดปมผูกเงื่อนไว้มากมาย เงื่อนและปมเหล่านั้นต้องแกะออกจนไม่มีปมอยู่ในใจ ต้องมีเมตตากรุณายิ่งใหญ่ เคารพทุกคน สำนึกคุณทุกคน รับผิดกับทุกคน ให้อภัยทุกคน และขอทุกคนให้อภัยยกโทษ อบอุ้มเรา จึงทำตัวเองให้ดูงดงามสมบูรณ์แบบ สูงส่งล้ำค่า ไร้ทุกข์ไร้กังวล พวกเรามีแต่ตัวเองถูก คนอื่นผิด พฤติกรรมเช่นนี้กำลังผูกปมอยู่ ดังนั้นชีวิตจะสูงส่งต้องขจัดปมให้หมดไป และอย่าผูกปมอีก เพราะปมนี้มีแต่นำความทุกข์ให้พวกเรา พวกเราต้องนำพาทุกคนพ้นการเกิดตาย จะพ้นการเกิดตายอยู่ที่มีไม่มีหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ มีไม่มีช่วยขจัดปมในใจ มีไม่มีช่วยไม่ให้เกิดปมในใจอีกต่อไป เวลาบรรยายธรรมของข้าพเจ้าก็หมดแล้ว เช้านี้ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย สำนึกคุณและขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง